สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะอ่ะก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับนะก่อนจะไปรับชมรับฟังครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับผม อ่ะครับขอต้องบอกไว้ก่อนนะครับพี่ว่าพระ อี พี นี้นะครับนะเป็นพระที่ผมคัดมานะครับพี่ อ่าก็จะองค์ละเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆเนาะอันนี้คือคัดพิเศษนะครับนะเพราะว่าปกติที่ลงทุกวันนี้ก็คือคัดอยู่แล้วนะครับแต่นี้จะคัดพิเศษนะครับพี่เพราะว่าเนื้อโซนอะไรอย่างนี้นะครับนะจะเป็นแบบโซนที่เขาเล่นกันเลยนะแต่ก็ราคาก็จะองค์ละเจ็ดร้อยบาททุกองค์นะครับพี่ อ่างดต่อนะครับพี่ๆเนาะใครไม่ไหวก็ผ่านก่อนได้นะครับนะใครไม่ไหวผ่านก่อนได้เลยเนาะเพราะว่าราคาหลักร้อยเองนะพี่ๆเนาะ ผมก็ไม่ได้เอากำไรมากนะครับนะอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันองค์ที่หนึ่งเลยนะครับพี่ๆอ่าองค์ที่หนึ่งนะครับนะเป็นพิมพ์ อ่าพระประธานนะครับอกกระบอกนะครับพี่โอ้โหเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับดูครับโอ้โหดูด้านขอบนะครับพี่อ่ามีรอยปีรอยตามธรรมชาติเนาะ อันนี้ครับด้านหลังนะครับมวลสารนะครับโอ้โหเต็มเลยนะครับพี่ๆบอกเลยนะครับว่าพิมพ์ถูกมวลสารดีทั้งนั้นนะครับพี่ๆนะ อ่าขออนุญาตลงกล้องนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหดูครับพี่ๆ อ่ะมวลสารเยอะมากนะครับนี่ครับดูครับเนื้อ อ่าองค์นี้นะครับจะมีความหนึบแกร่งนะครับพี่ๆครับอ่านี่ครับ อันนี้ครับซุ้มนี่โอ้โหหดเป็นเกลียวเลยครับผม อ่าเป็นอกกระบอกเนาะอกกระบอกนะครับพี่ๆครับมีเส้นใต้ฐานนะครับอ่านี่ครับ นี่ครับโอ้โหมีรอยยุบรอยย่นนะครับพี่ตามธรรมชาติเลยเนาะนี่ครับด้านขอบข้างนะครับอือหือ อ่ะ ดูให้ดูทุกซอกทุกมุมนะพี่เนาะจะได้แบบอ่าเขาเรียก ประกอบการตัดสินใจเช่าซื้อนะครับพี่อ่า นี่ครับขอบข้างนะครับอือหือ อ่ะมาดูด้านหลังนะครับ อืม นี่ครับเม็ดเทานะครับพี่ๆดูมวลสารนะครับอือหือ สวยมากนะครับพี่สวยแชมป์ทุกองค์นะครับนะผมบอกเลยครับว่า อี พี นี้ครับอ่ะรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับรายการที่สองนะครับอ่าเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ๆตรงนี้นะครับเนื้อตุ๊บตับโอ้โหแก่มวลสารนะครับเป็นหลังกาบหมากนะครับขอบปีนะครับพี่ๆสวยงามมากเลยนะครับพี่พระชุดนี้นะครับ เพราะว่าที่หายกันไปสองวันนะพี่เนาะสองสามวันหรือไงนะครับโอ้โหผมก็ได้ไปหาพระมาหลายชุดเลยครับพี่ได้มาไปมาหลายบ้านเลยนะครับนะ อ่านี่นะครับโอ้โหสวยเลยครับพี่ๆ อ่า เส้นใต้ฐานนะครับคมๆเลยครับอ่า อันนี้ครับจักรแลด้านซ้ายนี่ยกสูงกว่าเนาะอ่า เดี๋ยวครับอ่ะ ด้านขอบครับอือหือพี่ครับเม็ดมวลสารผงช็อกนะครับอือหือ ชื่นชอบยังไงนะครับพี่เนาะระบุ อี พี นะครับนะระบุ อี พี นะครับ แล้วก็บอกหมายเลขพระให้ถูกต้องตามที่ตัวเองชื่นชอบนะครับนะระบุย้ำนะครับพี่ระบุ อี พี นะครับนะให้ถูกต้องแล้วก็หมายเลของค์พระที่ ตัวเอง ชอบนะครับนะจำไว้ให้ดีนะครับนะแล้วจำรูปร่างองค์พระที่ตัวเองชอบไว้ให้ดีนะครับนะ อ่านี่ครับอันนี้องค์ที่สองนะครับพี่ๆนะอันนี้องค์ที่สองนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหดูครับพี่สวยๆเลยครับเม็ดโอ้โหนี่หลังกาบหมากนะครับอ่ารายการที่สองนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เจดีนะครับพี่โอ้โหเนื้อหาเก้าถึงยุคเลยนะครับนี่ครับอือ เป็นพิมพ์เจดีนะครับพี่สังกติคมชัดเลยเนาะ อ่านี่ครับ นี่ครับพี่พระสวยๆนะครับ นี่ครับคาบแคลทรงแคลไซส์นะครับนี่ครับซุ้มนี่ยุบย่นหดเลยครับ อ่านี่ครับสังกตินะครับพี่ๆอ่านี่ครับ เท้าก็ซ้อนทับกันชัดเจนเลยนะครับนะ ด้านขอบนะครับ นี่เป็นพิมพ์เจดีย์ใหญ่นะครับพี่ๆครับ นี่ครับโอ้โห ขอบปีนะครับ พี่ๆครับดูครับ บอกแล้วนะครับว่าเนื้อหามวลสารทุกองค์นี้สวยแชมป์ทั้งนั้นเลยนะครับพี่ๆ อืมนี่ครับด้านหลังนะครับอ่าก็มีรอยยุบรอยย่นเนาะทำธรรมชาตินะครับพี่ๆ เนื้อตุบตับนะครับพี่นะเนื้อตุบตับนะครับ อ่านี่ครับรายการที่สามนะครับพี่ ต่อไปครับรายการที่สี่นะครับ อ่านี่ครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับอ่า เนื้อตุบตับนะครับพี่ๆโอ้โหอย่างกับขนมทั่วตัดเลยนะครับพี่นี่ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับอ่า อือหือนี่ครับพี่ๆเนื้อตุบตับเนาะ ฐานคมๆนะครับพี่เนาะฐานคมๆเลย อืมนี่ครับอ่าผมจะค่อยๆส่องนะครับพี่เนาะได้เห็นทุกซอกทุกมุมเลยนะ ว่าพระมันสวยมากจริงๆนะครับพี่ๆ นี่ครับด้านหลังนะครับอ่า รายการที่สี่นะครับผม ต่อไปครับรายการที่ห้านะครับ องค์นี้นะครับที่เป็นพิมพ์อกคุดเสียนบาทนะครับโอ้โหดูเนื้อหานะครับพี่ๆครับ เป็นไงครับ สวยมากนะครับพี่ๆ <coughs> อ่านานๆนะครับเราจะได้เห็นนะพี่เนาะพิมพ์อ่าพิมพ์นี้นะครับพี่ อะไรนะพิมพ์อกครุฑนะครับอ่าเป็นพิมพ์ที่หายากพิมพ์หนึ่งเลยนะครับพี่ๆแล้วดูแบบโซนแบบนี้นะครับพี่มวลสารเนื้อหาโซนแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าน่าเก็บมากๆเลยนะครับพี่นี่พิมพ์อกครุฑเสียนบาทนะครับผม นี่ครับอือ อ่านี่ครับอกนูนๆครับอ่า ครับขอบข้างนะครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับรอยยุบรอยย่นธรรมชาตินะพี่นะ เนี่ยครับ มวลสารพระซุ้มกอนะครับอ่า อ่ะครับอันนี้ครับรายการที่ห้านะครับพี่ๆพิมพ์อกครุฑนะครับเนื้อหาเก่าถึงยุคเลยนะครับพี่ๆต่อไปครับรายการที่หกนะครับ อ่านี่ครับพี่เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับโอ้โหเนื้อตุบตับนะครับพี่ดูครับอือหือ นี่ครับอย่างกับขนมทั่วตัดเลยนะครับพี่ๆครับ อ่าอย่างกับขนมทั่วตัดเลยครับ <coughs> อือหือนี่ครับพี่ๆดูนะครับเนื้อหาเก่ามากนะครับเนี่ย นี่มีคราบแคลไซต์นะครับอ่า นี่ครับโอ้โหเนื้อเป็นก้อนเนาะแบบเราจะเห็นเลยนะพี่เนาะว่าเป็นก้อนผงช็อกนะครับผงวิเศษนะครับพี่ๆ อือหือนี่ครับ อ่านานๆเราจะได้หาพระแบบ นี้มาลงนะครับพี่ๆเนาะ อ่านั่นขอบข้างนะครับอืม นี่ครับโอ้โหพี่ๆดูนะครับอ่าเป็นเม็ดเป็นก้อนเลยนะครับเนาะ ถ้าเป็นพวกก้อนผงช็อกพุทธคุณนะครับพี่ นะครับอือหือ นี่ครับครับแคลไซต์นะครับนี่ ขาวๆเนาะเนี่ยตามเอ่อตามรูเลยพี่ เขาเรียกรูตามมดอ่ะรายการที่หกนะครับ ต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับอ่านี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ๆโอ้โหนี่ครับเนื้อหาสวยๆเก่าๆเลยครับหลังกลับมาขอบปีนะครับพี่ๆ อ่า องค์ละเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆนะองค์ละเจ็ดร้อยบาทใครไม่ไหวผ่านก่อนได้นะครับพี่ พระหลักร้อยนะครับน้องผมว่าผมปล่อยเอ่อราคาเบามากเลยนะครับพี่ อ่า งดต่อนะครับนะงดต่อนะครับผมขอบอกไปก่อนเลยนะครับพี่ถ้าจะต่อนะครับอ่ารบกวนผ่านก่อนได้เลยเนาะ นี่ราคาแค่อ่าหลักร้อยนะครับพี่อ่า นะครับพระสวยหลักร้อยนะครับพี่บอกเลยว่าคุ้มนะครับอ่า เนี่ยครับอือหือ อือหือสวยงามมากเลยครับพี่พี่ดู มวลสารนะครับโอ้โหทั้งนั้นเลย หลังเป็นหนังกาบหมากนะครับพี่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ อื้อหือดูครับพี่ๆเนี่ย อื้อหือนี่ครับโอ้โห หลังกาบหมากนะครับเนื้อตุบตับเลยครับผม อ่ะรายการที่เจ็ดนะครับอ่า ต่อไปครับรายการที่แปดนะครับ นี่ครับพิมพ์พระประธานนะครับพี่อกกระบอกนะครับเนื้อเก่าๆเลยครับ อ่ามีรอยยุบรอยย่นเนาะ นี่ครับ เนี่ยดูเลยครับพี่ๆเบิ้งแน่ครับนี่ครับอกกระบอกนะครับโอ้โห ครับคราบน้ำมันตังอิ้วเนาะเนี่ย อ่ะนี่ครับขอบข้างนะครับโอ้โห อ่ะนี่ครับด้านหลังนะครับอ่านี่ครับ ครับรายการที่แปดนะครับพี่ๆครับ ต่อไปครับรายการที่เก้านะครับ อ่ะนี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ นี่ครับอ๋ออันนี้นะครับที่เป็นคราบขาวๆนี่จะเป็นพวกคราบเหงื่อคราบ เอ่อพวกคราบเหงื่อแล้วมันจะแบบเกิดปฏิกิริยานะพี่น้องมันจะเป็นคราบขาวๆนะครับพี่ บางคนบอกพระล้างไม่ใช่นะครับนะพระล้างไม่ใช่แบบนี้นะครับพี่ นี่ครับ อือหือ จะเป็นพวกคราบเหงื่อเนาะแบบขึ้นเป็นฝ้าขาวๆแบบนี้เลยนะครับนะ เนี่ยโอ้โหมีเส้นผมรองนั่งนะครับชายจีวรนะครับอือหือ นี่ครับอือหือเนื้อแบบเขาจะดูแบบเป็นธรรมชาตินะพี่เนาะแบบ ยุบยุบย่นย่นนะครับพี่แบบเป็นก้อนเนาะ ไม่แบบผิวไม่ค่อยตึงนะครับพี่นี่ครับ โอ้โห สวยมากสวยมากนะครับพี่หลังกาบหมากนะครับอือหือ รายการที่เก้านะครับ อ่า ต่อไปครับรายการที่สิบนะครับ อ่า เป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับพี่เนื้อตุกตับนะครับ โอ้โห เนื้อเก่าๆถึงยุคเลยครับ นี่ครับ หลังเป็นหลังกาบหมากนะครับ อ่า มีขอบปีด้วยเนาะ ขอบปีเล็กน้อยครับ อืม นี่ครับพี่ เนื้อตุบตับนะครับ อ่า พิมพ์ เจ ดี ครับ นี่ครับ โอ้โห เม็ดผงช็อก เม็ดเบ้อเริ่มเลย อ่า ขอบข้างนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ อ่า นี่ครับ อ่า เป็นหลังกาบหมากนะครับ พี่ๆ <coughs> อ่า เนื้อจะไปทางตุบตับเนาะ แบบเนี้ย เนื้อแบบพอจะเป็นยุบย่นธรรมชาตินะครับ ดูแบบเป็นก้อนมีมวลสารนะครับนะ ถือว่าสวยเลยครับพี่ๆ อ่ะ รายการที่สิบนะครับ ต่อไปครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ อ่า นี่ครับ พิมพ์พระประธานนะครับ มีเส้นใต้ฐานสวยๆเลยครับพี่ อ่า อ่า นี่ครับ หลังกาบหมากนะครับ อ่า ขอบปีเนาะ อ่า นี่ครับ อันนี้ก็หลักร้อยทุกองค์นะครับพี่ บอกเลยว่าอยากให้พี่ๆ อ่า ได้มีพระราคาเบาๆเนาะ ราคาเบาๆ ได้ใช้พุทธคุณได้ใช้กันนะครับ ว่าหลักร้อย เจ็ดร้อยเองเนาะ สวยทุกองค์ด้วยนะพี่นะ เนี่ยครับ นี่ครับ เส้นใต้ฐานคมๆเลยครับผม ครับ โอ้โห ขอบปีเนาะ นี่ครับพี่อันนี้นะครับจะเป็นเอ่อหลังแบบนี้เนาะ ก็เคยเอามานะพี่เนาะ ก็มีพี่ๆหลายท่านนะครับได้ปิดกันไปนะครับเนี่ย เนื้อจะออกแดงๆนะครับพี่นี่จะแก่พวกเอ่อพวกน้ำธรรมชาตินะครับพี่พวกมวลสารธรรมชาตินะครับเป็นพวกเกสรดอกไม้นะครับพี่ๆอ่ะนะครับอ่ารายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสองนะครับ อ่าพิมพ์พระประธานนะครับมีเส้นบังคับพิมพ์เนาะองค์นี้นะครับพี่เนื้อหาเก่าดีครับโอ้โห หลังสวยมากเลยนะครับพี่ๆ อ่ะ ดูเนื้อหากันครับ อืมนี่ครับพี่ๆบอกเลยว่าสภาพนะครับไม่หักไม่บิ่นไม่ซ่อมทุกองค์เลยนะครับพี่ๆสวยแชมป์ทุกองค์เลย <coughs> อ่ะนี่ครับเอ่อเส้นใต้ฐานนี่คมกริบมา นี่ครับขอบปีเลยครับอ่ะ รายการที่สิบสองนะครับพี่ๆโอ้โหสวยมากเลยนะครับนี่อ่ะ ต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับ อ่าพิมพ์พระประธานนะครับอ่ามีพวกคราบฝ้าเนาะ นี่ครับหลังคาบฝ้าครับขอบก็มีรอยปีเล็กน้อยเนาะ อืม อืมนี่ครับ เนื้อตุ๊บตับดีจังเลยครับพี่ๆอ่ะ เส้นใต้ฐานโค้งๆครับอ่า นี่ครับให้ภาพบรรยายเลยนะพี่เนาะให้ภาพบรรยายเลยนะครับนี่ สวยมากนะครับอ่า เอ่อมีมาสิบห้าองค์นะพี่เนาะเอามาสิบห้าองค์นะครับวันนี้ นี่ครับโอ้โหดูครับหลังกาบหมากนะครับอ่า อ่ะรายการที่สิบสามนะครับผม ต่อไปครับรายการที่สิบสี่นะครับ อ่านี่ครับพี่พิมพ์พระประธานเนื้อตุ๊บตับนะครับ เขาเรียกว่าเนื้อเกล่าแก่งนะครับ ถึงยุคเลยครับพี่ๆนี่โอ้โห ดูมวลสารขอบข้างนะครับพี่เห็นไหม อ่านี่ครับ อืม อ่าองค์นี้จักรแลอ่าซอกจักรแลด้านซ้ายเนาะแต่ยกสูงกว่านะครับพี่เล็กน้อยเนาะ อ่าเนี่ยครับ อืมนี่ครับ เนื้อตุ๊บตับนะครับพี่อันนี้นะครับที่เขาเรียกว่าเนื้อตุ๊บตับนี่ก็คือ เนื้อออกจะออกเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับพี่นะ เห็นไหมเราดูแล้วแบบเหมือนเป็นก้อนๆเนาะ มีรอยยุบรอยย่นนะครับพี่อันนี้จะ รวมกันอยู่ในนี้นะครับอ่ะ รายการที่สิบสี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบห้านะครับอ่ารายการสุดท้ายนะครับพี่ๆอันนี้ครับพิมพ์พระประธานนะครับพี่เนื้อหาเก่าๆเลยครับ นี่ครับขอบปีเนาะหลังกาบหมากนะครับ งามเหลือเกินนะครับพี่ๆครับ อือหือ เส้นใต้ฐานนะครับ เบิ่งขอบข้างนะครับอ่า เป็นก้อนจริงๆเลยครับพี่ๆ ครับด้านหลังนะครับอ่านี่ครับโอ้โห เนาะสังเกตทุกองค์นะพี่นะคือที่ผมเอามาครับมวลสารนี่มีครบนะครับเนาะ มวลสารหลักนะครับพี่จะเป็นพวกเม็ดแดงเม็ดดำนะครับอ่าเม็ดเทาเงี้ยนะครับมีหมดเลย อ่ะนี่นะครับรายการที่อ่าสิบห้านะครับพี่ๆครับ อ่าเจ็ดร้อยบาทนะครับ อ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับนะ อ่าขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับผม ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ